เล่นแรก
เล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกมมาเล่นเกม
เกมคำต้องห้ามน้องมีอะไรจดไหมเอามือถือก็ได้จด
เกมอะไรอ่ะ เกมอะไร
ไอแพดอะไร
โหซับได้ไหมอุ้ยรถ้
ได แต่น้องต้อง
จอดว่าเรือ
น้องจดในอะไรก็ได้ที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะที่มันสามารถทำให้ตัวใหญ่ได้ตัวหนังสืออ่ะ
คนเดียวใช่ไหม
ใช่ซึ่งน้องเล่นกันนี่เลย
เล่นเกมวะ
เดี๋ยวพี่สอน
ได้
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวไปตัด
อธิบายเกมก่อนก็คือว่า คำต้องห้ามก็คือเป็นคำที่เราห้ามพูดคำที่เราห้ามพูดของพวกน้องอ่ะผีเป็นคนกำหนดซึ่งคำของผีอ่ะพวกน้องเป็นคนกำหนด
ได้
ที่ห้ามพูดอะไรก็ได้ คำอะไรก็ได้น้องสามารถเขียนได้หมดเลย
ได้
ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือว่าอะไรต่างๆเขียนได้หมด
ได้
เกมหนึ่งใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีเราจะได้กัน 3 เกม
ได้
เบ็ดอีเม็ดแล้ว
เอาเบ็ดค่อยอ่ะ
ได้ได้มีได้ได้
ไอ้แพชชั่น
เดี๋ยว ผีข้อความช่วยเหลือจากน้องสองคนนั้นก็คือว่าพยายามจำคำต้องห้ามของผีกับของเพื่อนน้องให้จี้ได้ไหม
ได้ไหม
ก็คือจำของพี่กับของเราสองคำได้
ถ้าเมื่อเราผีพูดหรือว่าพวกน้องพูดอ่ะ ให้น้องอ่ะบอกเลยว่าตายโอเคไหม โอเคไหม
โอเคค่ะ
น้องเครียดเลยคำอะไรก็ได้ปิดตานะ โอเคเปิดตาได้
ในวันพรุ่งนี้มีอะไรอ่ะมึงเขาส่งมา
เนี่ยโอเคค่ะ
โอเค
พี่เริ่มก่อน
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 เขาคิดกับน้อง
โอเค
ได้ กินอะไรมั่งยังวันนี้
กินแล้ว
อ๋อกินอะไรอ่ะ
กินข้าว
เรากินข้าว
ไปแล้วเหรอ
ยัง
พี่อาบน้ำแล้วไหม
พี่เกิดวันไหน
ตอบไม่ใช่เห็นตอบอ๋อ
ตามตีคน อาบเร็ว
เหมือนกันเลยเอาพี่เกิดวันไหนพี่เกิดวันไหน
จุ๊บรู้จักคำว่ารุงรังไหม
รู้จัก
แปลว่าอะไร
แปลว่าพระ ไอ้แพงคิดสักนิดนึง
แปลว่าลาลา
ลา
ลาลา
อยู่ลาลาดีนี่ใครอ่ะอยู่
ของเยอะแปลว่าของเยอะ
ใส่
เอา
ถึงแลนแอปนี้
มาทำเกมคนเล่นเกม
อ๋อ
ไงต่อ
มันกระตุกเลยว่าเบ็ดอีมอดเลยเว้ย
เป็นอีเป็นแล้วนี่เล่นหยิบผ้าแล้ว
แล้วยังไงต่อมาทำเกมแล้วไงต่อ
ก็มาทำช้องนี่แหละใช่
ถามกลับ
พวกน้องนี่รุ่งร่างดีนะ น้องพูดแล้ว
แล้วตัวกันทำไม
น้องพูดว่าได้แต่เดี๋ยว
ตะลุง
ไม่น้องพูดว่าได้น้องพูดว่ารุ่งรังใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ พี่ เดี๋ยวพี่ลีซื้อไปตรงขั้นที่ว่ามันบอกว่านุ่นไม่คิดกันนะ
ได้
สักนิดนึง ไม่คิดเลย
พี่คนรู้ค่ะ
ข้องน้องเดี๋ยวมันต้องเล่นท่ามเกมเลย
อ๋อได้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 
โอ้เบาอิตาไอดูรุงละ
เดี๋ยวพี่ <laughs> ลุงรังจริงอะเดี๋ยวพี่ต้องทายคำของน้องก่อนคำว่าน้องเหรอ
แพ้แพ้แพ้อ๋อพี่เพียงเดียวอ๋อ
คำว่าอะไรเปิดได้ที่เฉลยที่
ทำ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 
อย่างอีเล่นเลยแล้วเราไปดีมอดเลย ถึง
ไอ้กูเลยอีเป็ดมันไม่สนใจเลยเป็นเพื่อนนี่
เอาท่าแบบเร็วๆเลยนะเล่นแบบเร็วๆเลยนะ
ได้มา
อะไรนะคะ
น้องจำนดคำเปลี่ยนคำเลย
เขียนคำเขียนคำเขียนคำ
อ๋อเขียนคำ
ไม่เห็นไม่เต็มจริง
ให้เขียนคำมาพี่
ใช่ใช่น้องไม่ต้องวาดรูปอ่ะพี่ตายไม่โต้ถ้าวาดรูปอ่ะ
พักเลยก่อนได้ไหมเดี๋ยวเพิ่มพูดอัพปิดหูไว้ เดี๋ยวทดสอบก่อนนะดูได้ยินไหม ปิดหูเลยเออปิดได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮะ ได้ยิน ได้ยิน
เอาได้ยินจะปิดทำไม
เอาปิดตา
อย่าหันมา
เร็ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใครตามก่อน เอาจัดมา
พี่ชื่ออาใช่ไหม
มอด
เอาชื่ออะไรนะ
หมอ
มาแต่ไหนลาวอ่ะนั้น
พี่ชื่อมังกรเหรอ
โอ้พี่คน
มั่วจะดีนะ
ก็บอกอยู่ว่าเขาชื่อหมอ
เขาบอกว่ามอดมอดมอด
มาร้องเพลงเอาเลยมึงจะพูดทำไม
เร็ว
เขาบอกว่ามอดบอกมอดนะ
มันกำลังล้อชื่อพี่กันอยู่
ใช่อะชื่อผีมันน่ารอ
ไม่ไม่ไม่ใช่เอาพี่ถามพี่ถาม
ปีร้อยไม่น้องวะ
ล้อบอก
อะไรนะไม่ใช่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 เดี๋ยว
ไม่ อะไรนี่ตบมือทำไม
ไม่จะไปตื่นเต้นดิ
พี่
ตายแล้วเหรอ
โดนแล้ว
ไอ้ไรวะกลับมาไม่เหรอ ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยยังกะ
เงียบๆแล้วมันดีวะ
นี่เปิดดิ
แล้วไม่เชื่อเราไอ้ยา
ไม่มันต้องเปิดเลย
นี่อ่านออกไหมอ่านออกไหม
ไม่เวอร์ไม่ใช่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 
ตอนเลยอีเชียนภาษาตายซึ่งกลัวผียังไม่รู้เรื่อง
ไม่กลัวคนดูไม่รู้เรื่อง
ใช่คนดูก็เป็นคนภาคกลาง
อย่าไม่ยอมจบแค่นี้บ๊ายบายจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใจเย็น
ไอ้อย่าเป็ด ไปเลย
เบ็ดเรื่องกี่ประเด็นแล้ว
แล้วหยิบซองแล้ว
แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่โอนไปให้เบ็ดนั้น
สุขภาพเป็ดนี่
เดี๋ยวพี่โอนไปให้จัก10%ได้ไหม
เออ ข้อ30ได้ไหมต้องเล่นต่อ
โอเค
เอามาพี่กินต่อไป
ถ่ายมาถ่ายคำนี้ก่อน
อ่า แป๊บนึงตาเมื่อกี้พี่แกถามว่าอะไรบ้างรอไหมไม่โดน
ร้อน
ใช่แต่
ร้อย
ที่จริงอันผีถามน้องอะว่าผีอร่อยไหมแต่น้องอะได้ยินว่าผีอร่อยไหม
ได้ยินว่าร้อยแล้วแกบอกรอใช่จะได้ยินว่าร้อยเหมือนกัน
ไอแพ้
โอเคมาเร็วเร็ว
แล้วในโอนไปให้ยัง
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวผีเติมบอลเล็ดไปให้เบ็ด
ไม่รับวอลเล็ตรับธนาคารหรือ ว่ามันแปลว่าอะไร จะแอปทำไม
คิดอยู่หรอ
อ้าวปิดตาสลีปไอ เฮ้ยเห็นไหมอ่ะ
ไม่
เฮ้แต่ไม่ต่อเช้าพี่ก้อยน้องตาบอดมันไปโรงเรียนแล้ว
ไม่
ปิดตาก่อน
มันสะท้อนแสง
มันเจ็บตาเมื่อกี้มันถอดตา
นี่
ได้
จะท่ามก่อนอีกไหม
ผีดังร้อน
โอเคชื่อเพลงใช่ไหมคนกลางอ่ะ
เอาใช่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 
ซึ่งช่องคนข้างๆนี่เป็นคน หาดใหญ่ใช่ไหม
เอ้า
เล่งแต่น้อง
เน เป็นคน หาดใหญ่คนเดียว
ใครเป็นคนหาดใหญ่น้องเหรอเล่งแต่พี่น้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โดนยัง
ยัง
พี่เป็นคนที่ไหน
สุราษฎร์
พี่เป็นคนสุราษฎร์ใช่ไหม
มัน เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ แค่บอกมันเหรอ มันไอ้ยะ
น้ำลายติดด้วยนะไม่ต้องบังด้วย
ไอ้ยะ เรื่อยแล้วนะเรื่อยแล้ว
ข้อท้าย ห้องพี่ใช่ไหมน่าจะเป็นคำว่า
คำว่ารัก
ส่งค่า
หาดใหญ่
พ่อ
คำว่ามันเหมือนกันคำเดียวกัน
เอาจริงไหม
ใช่ตั้งแต่ที่พี่เล่น
เดี๋ยวนะ
นุกไหม
นุกมา
นุกมากมากนุกนักนุกร้อยร้อย
ก่อนเราอีจากกัน
ไม่เดี๋ยว
สามารถฝากไอจีได้นะอยากจะฝากไอจีก็ฝากได้พิมพ์มาเลย
ด้วยฟ้า
ของใครก่อนคะ
พิมพ์ชื่อเล่นตามลังมากันนะเพราะผีจะไม่รู้ว่าเคย
น้องอุ้งอิงน้องอุ้งอิงพิมพ์สิคะ
ฝากช่องพีไอทีไว้คนมาช่วยติดตามช่องพีไอที
ได้
ช่อง
ไม่เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเลยขอข้อนัดคำพูดกันก่อน
สั้นๆก็ได้ไม่ต้องยาวนะไม่ต้องเครียดเรื่องความ
1 2 3ฝากติดตามพี่มอสด้วยนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันที่มาสนุกด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย